ได้เวลาเอาไปปลูกแล้ว ต้นหมากแงว Yaisom พี่น้องนี่ หรือว่าต้นหมากคอแลนเนาะค่ะ สองต้น ที่ลุงพาดแบ่งให้ ก็เก็บไว้เนาะ พอมีเวลาว่างก็เสียไปปลูกพี่น้อง แล้วก็ต้น นี่ ต้นผักหวานป่าพี่น้อง อันนี้ร้านต้นไม้เขาแถมให้ พี่เลี้ยงต้นลำไย Yaisom ไปซื้อ ต้นไม้เนาะ ยามแล้ง หักแล้วบ่เนี่ยมันได้ เป็นตะรอดบ่ อืม แกบ่ได้งามเลยพี่น้อง ต้นกล้าเขาก็เลย ใบน้อยๆยาวๆ แบบใดก็ได้เนาะค่ะ ของฟรี อันนี้แถม เสียไปปลูกแล้วค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ปลูกไว้ ปลูกเสร็จแล้ว Yaisom ก็หาลักตอกไว้พี่น้อง กันงัวแน่ กันไก่แน่ กะ จักน้อย เพราะว่ามีลัก กันไว้เนาะค่ะ ไม่กะหาเอาในกอนั่นแหละพี่น้อง ไม่สร้างไฟ หาเศษหญ้าเศษเฟืองมา คุมไว้แน่ ตรงโคนเขากะต้น ตรงโคนต้นกับบ่ได้คุมพี่น้อง เดี๋ยวสิเปียกชื้นเกินไปเนาะ เพราะว่าฝนก็ตกเรื่อยๆอยู่ ให้โคนต้นเขาแห้งๆเนี่ย อันนี้ผักหวานพี่น้อง พี่เลี้ยง ต้นลำไย ปลูกอยู่ในแนวรั้วอันนี้นะ กันงัวพี่น้อง กันงัวกันไก่ ส่วนอันนี้คือต้นชมพูพันทิพย์นี่ ปลูกแรกๆก็งัวกัดยอดพี่น้อง อันนี้ต้นที่สองนี่ ตอนนี้เห็นบอกกัดแล้ว สงสัยใหม่ๆนึกว่าของกิน ก็เลยกัดใหญ่เลย อันนี้ต้นสูงกว่าหมู่ มีสามต้นพี่น้อง รอดทุกต้นนะคะ ต้นชมพูพันทิพย์ ปลูกต้นผักหวานป่าก็เลยมาเลาะเบิ่งนำพี่น้อง อันนี้เล็บมือนางอันนี้ ปลูกไว้แนวรั้ว อันนี้ต้นพวงคามพี่น้อง พวงคามเนาะ แม่นอยู่บ่ พวงคาม ปลูกไว้ก็ว่าสิเฮ็ดซุ้มมาแหล้ว อยู่ในคูสะ Yaisom ก็สิมาขุดอะไรพี่น้อง จะทำการขุด ย้ายปลูกบ่อนใหม่พี่น้อง ก็สิลุยขุดขุดขุดแล้วนี่แหละ ดินเหนียวพี่น้องเอ้ย ที่จริงรากกำลังเดินอยู่ดอกเบิ่ง ปีที่แล้วน้อยกว่านี้อีก ปีนี้ก็รู้สึกงามกว่าเก่าอยู่นะคะ หลังจากที่ Yaisom ปลูกผักหวานเสร็จปลูกมะแงวเสร็จนะพี่น้อง ก็ไปขุดต้นพวงคามนี่แหละค่ะอยู่ในคูสะตอนแรกเพิ่นว่า เสร็จเป็นซุ้ม ด้านหน้าคูสะนะ แต่ที่นี่ แม่นหยังกับบ่งามแหละเนาะกล้วยกับเบิด ก็เลยสิย้าย แต่ก็สิซ้ำลงทุ่งดำไปก่อนพี่น้อง ต้นตัดชัน
อืม สองมือผู้ได้จังได้นะ อุ้ย มือเดียว มือเดียวมือเดียว กรรไกรตัดกินก็บ่อยากคมนะ อืม พอแล้ว ตัดยาวๆไปเลย
Yaisom ก็ซ้ำลงถุงดำไว้นำพี่น้องสองถุง รวมๆกันเลยตัดยาวแน่ ก็อยู่ในต้นไม้ที่ Yaisom เอามาจากบ้านนั่นแหละค่ะ เก็บไว้ในที่ร่ม ก็รอให้เขา ออกรากก่อนเนาะค่ะจังสิเอาไปปลูก ส่วนเงาเขานี่ก็สิไปปลูกในแนวรั้วเลยพี่น้องนี่ บ่มีกระถางใหญ่ ก็เลยสิไปปลูกในแนวรั้วเลยนะคะพี่น้อง ส่วนต้นนี้ก็คือนี่ อัญชันของปลาส้มนึกว่าสิบ่งอกพี่น้องเอาดินมาเพาะชำไอ้ต้นจันผา ก็เลยงอกนำกันเลยค่ะพี่น้อง